พี่วิไลพรค่ะ ชีวิตอย่างเราเนี่ยอยู่ยังไงดีคะไม่เหงา ค่ะ อะไรทำดีคะ ทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันดีขึ้นแล้วก็มีสุขภาพที่ดี อ๋อเจอแล้วค่ะ มีธุรกิจหนึ่งทำให้สุขภาพเราดีมาก แล้วก็ มีรายได้เข้ากระเป๋าด้วย ไม่เหงาค่ะ และ เราได้ท่องเที่ยวไปทั่วโลกอันนี้สุดยอดเลยค่ะเพราะว่าในชีวิตเนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยน้อยมาก แต่มาทำธุรกิจนี้แล้วได้ไปทั่วโลกเลยค่ะทั่วโลกทั้งเหนือใต้ค่ะ แล้วไปกับเพื่อนที่รู้ใจคุยกันเป็นภาษาเดียวกันถือว่าสุดยอดแล้วค่ะในชีวิตนี้ แล้วอยากจะบอกต่อทุกคนค่ะว่าอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีอย่างนี้ไหมคะ สุขภาพดีมีรายได้เข้ากระเป๋านะคะ เพราะฉะนั้นมาเปลี่ยนกิจวัตรแต่ละวันนะคะมาเป็นกิจการกันเถอะนะคะแล้วมันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยสมบูรณ์ที่สุดดีที่สุดเลยค่ะเชิญนะคะติดต่อมาค่ะ